วันนี้นะคะโน้ตก็จะพูดในเรื่องของทุกข์พ้นทุกข์ กับเรื่องของ ความรัก ความรู้สึก นะคะ การที่เราจะใช้ พรหมวิหารสี่นะคะเข้ามา ในส่วนของเรื่องความรัก พรหมวิหารสี่ประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมนะคะ สำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้บริหารนะคะเจ้านายนะคะ ตัวเราถ้าเรามีลูกน้องหรือใช้กับตัวเราเองกับเพื่อนกับ น้องกับญาตินะคะเราก็จะใช้พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาแล้วอุเบกขาเราก็จะนำมาใช้ในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้ในส่วนของความรักเราก็จะดึงตัวอุเบกขาเข้ามายากนิดนึงในเรื่องของ การปล่อยวางมันถ้าเรายังไม่เข้าใจที่ละเอียดและลึกซึ้งเรายังไปเจริญในส่วนของส่วนอื่นนะคะ ยังไม่ทำตั้งแต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ ในส่วนของความรักชู้สาวหนุ่มสาว คู่ครองครอบครัวสามีภรรยานะคะบางครั้งการที่เราดึงตัวอุเบกขามานี่อาจจะยากนิดนึงนะคะกับการที่จะเรียกสติดึงสติมาใช้นะคะแล้วก็อาจจะ ตะกุกตะกักนิดนึงแล้วก็รุ่งริ่งหน่อยนึงนะคะถ้าเราดึงพรหมวิหารสี่มาไม่ได้นะคะเราก็ อย่าไป ทุกข์นะคะกับส่วนนี้เราก็ให้เข้าใจว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เป็นเรื่องปกติที่ต้องคู่ขนานกันไปนะคะ แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราต้องเลิกต้องจบกับความสัมพันธ์นั้น ไม่รู้หรอกว่าระยะเวลาของการคบกันของแต่ละคนเนี่ยมันจะนานกันเท่าไหร่บางคนเป็นเดือนบางคนเป็นวันบางคนเป็นปีบางคนเป็นปีๆนะคะแต่ถ้ามันจบมันก็คือต้องจบนะคะ แล้วถ้ามันจบเราจะทำยังไงถ้าความรู้สึกนั้นความรักนั้นมันต้องจบลง เมื่อเราเข้าใจว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เมื่อเราเริ่มที่จะเริ่มมีความรักเราก็ต้องเตรียมมือรับกับความทุกข์นะคะในระหว่างที่เราคบหาดูใจคบหาอยู่กินอยู่อาศัยด้วยกันเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องราวมากมายแต่พอวันหนึ่งมันจบนะคะมันจบเพราะอะไรเพราะว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ มันไปด้วยกันไม่ได้ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้กันต่อไปอีกแล้ว มันก็ต้องจบนะคะ ไม่เราจบเขาก็ต้องจบ หรือเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะต้องจบนะคะ แต่ พอมันจบแล้วทำอย่างไรไม่ให้ตัวเราเป็นทุกข์นะคะ เราก็วางแล้วก็เข้าใจว่า มันมีเริ่มต้นความรักของทุกคนมันต้องเริ่มต้นจากความสวยงามเสมอ ระหว่างทางมันจะเจออุปสรรค เจอการเปลี่ยนแปลง เจอการปรับปรุง เจอการประมาท เจอการพลาดพลั้ง ของการคบกัน การผิดพลาดกันไปผิดพลาดกันมานะคะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องจบ นะคะ พอจบมันก็ต้องละแล้วก็วางแล้วก็ให้เข้าใจว่ามันคือการวาง การวางคืออะไรคะ การวางในที่นี้ในเรื่องของความรัก มันทำใจยากนะคะ ถ้าจะบอกให้ทุกคนพอเลิกกับคนเนี้ยให้เธอวางเลยมันก็คงจะยากนะคะสำหรับเพื่อนๆ แต่โน้ตจะพูดให้เข้าใจว่าทำไมมัน จะง่ายได้ยังไง และทำไมเราถึงจะต้องวางนะคะ เพราะว่าความรักที่ดี ความรักที่บริสุทธิ์ และความรักที่ดีๆ ก็ยังรอเราอยู่ในวันข้างหน้า วันนี้เราไปกับคนนี้ไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะหมดสิ้นแล้ว ซึ่งในวันพรุ่งนี้สำหรับคนอื่น ถูกไหมคะ ในเมื่อเราไปไม่ได้ มันก็ต้องมีวาระที่ต้องจรจากกัน จะจากกันด้วยดี หรือจะจบกันไม่สวย ก็ คือปัญหา ที่เราทุกคนย่อมเคยผ่านประสบการณ์นี้กันมาในเรื่องของความรัก มันมีทั้งจบและกลายเป็นเพื่อน มันมีทั้งจบและกลายเป็นคู่แค้น คู่อาฆาตศัตรูหมู่มาร อาฆาตพยาบาท โกรธเกลียดชิงชัง มันก็มีให้เห็นนะคะ ถ้ามันไม่มีเราคงไม่เห็นข่าวในทุกวันนี้ในเรื่องของการตามล้างตามเช็ดกันในเรื่องของความรักนะคะ แต่อย่าให้เพื่อนๆของโน้ตที่ฟังเนี่ยเป็นแบบนั้นกันนะคะ ไม่ต้องมาตามล้างตามเช็ดกันขนาดนั้นนะคะ ก็ให้มันจบกันไปด้วยดีนะคะ แล้วการวางใจล่ะ ถ้ารักดีๆด้วยกันทั้งสองฝ่ายมันไม่มีต้องเลิกกันนะคะ ถ้าความรักนั้นดีด้วยกันทั้งคู่ เขาดีเราดี มันก็จะไม่มีวันเลิกกัน เขาไม่ดีเราดี มันก็จะยังคงไม่เลิกกันนะคะ เราดีเขาไม่ดี มันก็ยังคงไม่เลิกกัน แต่ส่วนใหญ่ไอ้ที่เลิกกันคือเขาก็ไม่ดี เราก็ไม่ดี ต่างคนต่างไม่ดี มันก็เลยต้องเลิกกันนะคะ แต่พอมันเลิกกันแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนี่คือความจริงนะ โน้ตจะบอกให้ มันคือความจริงที่มันไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ มันจึงเลิกกันนะคะ เราต้องยอมรับว่ามันไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ มันจึงต้องเลิก แล้วถ้าในการเลิก เราอย่าเป็นฝ่ายทำแบบนี้อย่างเด็ดขาด คือ ใส่ร้ายป้ายสี ด้อยค่าด้อยศักดิ์ศรีของคนที่เราเคยรักหรือคนที่เราเคยคบเราอย่าทำเด็ดขาดเราอย่าด้อยค่าคนที่เราเคยคบนะคะเราอย่าใส่ร้ายป้ายสีเขาอย่าไปบอกว่าเขาไม่ดี1 2 3เราดีเขาไม่ดีเราดีเลิศประเสริฐศรีเขาไม่ดีอะไรเลยสักอย่างจนเราต้องเลิกหรือถ้าเป็นในฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่าเขาดีเลิศประเสริฐศรีส่วนเราไม่ดีเขาจำเป็นต้องเลิก อันนี้ก็อยู่ที่เราจะเผชิญกับวิกฤตไหนนะแต่โน้ตก็จะพูดถึงการเตรียมรับมือและก็เตรียมทำความเข้าใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดว่าเราไม่ดีแค่ไหนมากมายแค่ไหนทุกความรักนะคะความรักที่ดีความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่สวยงามความรักที่เกิดจากใจ ความรักที่เกิดจากการจริงใจ จะไม่ใส่ร้ายป้ายสีกันจะไม่ด้อยค่าด้อยราคาของกันและกันจะไม่ลดทอนศักดิ์ศรีของกันและกัน นะคะจะไม่ต้องมาหาคนรับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างเราและเขาระหว่างเขาและเรามันไม่ต้องมาหาคนรับผิดชอบว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดแล้วหาคนเข้าข้างฉันผิดเธอผิดเธอผิดฉันผิดแล้วฉันก็ไปบอกเพื่อนเธอไปบอกเพื่อนเพื่อหาคนเข้าข้างเรามันไม่ต้องทำแบบนั้นคนที่ทำแบบนี้คือคนที่ยังไม่เข้าใจความรักที่บริสุทธิ์แล้วยังไม่มีความรักที่สวยงามนะคะความรักที่สวยงามและบริสุทธิ์ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้มันจบมันก็คือจบ มันจะไม่ต้องทำแบบนี้กัน มันจะต้องไม่มีอาฆาตพยาบาทกันมันจะต้องไม่มีลดทอนศักดิ์ศรีของกันและกันลดคุณค่าความเป็นคนของใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลงนะคะอยากให้เพื่อนๆทบทวนตัวเองแล้วมองกลับมาที่ตัวของเราว่าเวลาที่เราผิดหวังอกหักเสียใจเราทำแบบนั้นไหม เราเป็นเช่นนั้นไหม หรือถ้าเราถูกกระทำเช่นนั้นแล้วถูกกระทำอยู่แบบเนี้ย เราจะทำยังไง ถ้าเป็นโน้ตโน้ตจะบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องทำยังไงนะคะให้เราอยู่ของเราเฉยๆอยู่ของเรานิ่งๆไม่ต้องอธิบายไม่ต้องสาธยายไม่ต้องแถลงเพราะ มันไม่มีประโยชน์ อะไรเลยนะคะกับเรื่องที่เราจะต้องไปแถลงความดีของตัวเราแถลงความถูกผิดของอีกฝ่ายหนึ่งและก็ฝ่ายเรา มันไม่จำเป็น จำไว้นะคะคนรัก ที่ดีต่อเราความรักที่ดีต่อเราต่อให้จบลงไปแล้วเราไม่ต้องมาเหนื่อยตามหลัง ถ้าเรายังต้องเหนื่อยตามหลังถอดใจที่หลังร้องไห้ฟูมฟายที่หลังเกิดจากความรักที่ไม่ใช่ความรัก ตอนแรกอาจจะใช่ความรักแต่ระหว่างคบกันมันอาจจะเป็นศัตรูอาจจะเป็นคู่อาฆาตพยาบาทแต่ต่างหนหลังมาในรูปแบบของคนรักก็ได้นะคะอยากให้เพื่อนลองคิดดูนะคะเพราะว่า โน้ตจะบอกว่า คู่เวรคู่กรรม บางทีก็มาในรูปแบบที่หลากหลาย เราก็ ต้องมีสตินะคะ ใช้คำว่ามีสติเท่านั้น พอเรามีสติเราก็จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ไม่กระรุ่งกระริ่ง ไม่กระท่อนกระแท่นนั่นเองนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาและก็รับมือกับทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาด้วยรอยยิ้ม ด้วยความสดชื่น ด้วยความเบิกบาน ด้วยตัวของเราเองนะคะ อย่าไปทุกข์ อย่าไปโศกนะคะ กับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ เรายังมีวันพรุ่งนี้ของเราเสมอ เรายังมีคนที่ใช่ของเราเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเจอ เราจะหา เราจะพบ เราจะไปเจอ เราจะไปหา เราจะไปพบ เขาอีกไหม เท่านั้นเองค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ มองความรักให้มีความสุข มองความรักให้เป็น อยู่กับรักให้เป็น แล้วก็จะเย็นใจ แล้วเข้าใจความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงคือเห็นคนที่เรารัก คนที่เราเคยรัก คนที่เคยอยู่กับเรา ไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า หรือถ้าเขาไม่ได้ไปเจอคนใหม่ เขาไปมีความสุข ที่ดีกว่าอยู่กับเรา เราก็ควรที่จะยินดีกับเขาด้วยใจของเรา แต่ไม่ต้องไปโพสต์ยินดี โพสต์อะไรบอกเขาหรอกนะคะ มันจะทำให้เรื่องไปกันใหญ่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ เราก็ยินดีอยู่ในใจของเราไปนะคะ ไม่ต้องไปแสดงความยินดีอะไรกับเขานะคะ ก็เท่านี้เอง เราก็จะอยู่กันแบบมีความสุข แต่ถ้าใครโชคดีพอที่มีความรักแล้วไปด้วยกันไม่ได้ แต่กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ถือว่าคุณโชคดี คุณได้คู่บุญ คุณได้คู่บุญที่ผ่านเข้ามาในช่วงหนึ่งของชีวิตนั่นเองค่ะ แต่พอวันหมดบุญที่เคยสัมพันธ์กันมาก่อน มันก็ต้องจรและต้องจากกันไป แต่เราก็จะไม่ทุกข์เห็นไหมคะ เราก็จะยังอยู่ด้วยกันอย่างมีรอยยิ้มที่สดชื่นและประทับใจ แต่ถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรม คุณก็ต้องมีสติ ให้ดีให้มั่นตั้งให้คงที่นะคะ อย่าให้อารมณ์ความโศก ความหม่น ความหมอง ความเศร้ามากระทบจิตใจนะคะ ทำให้จิตใจเรากระเฉาะ ทำให้เกิดสภาวะโศกเศร้าและหมองหม่นในจิตใจของเรา อย่าให้ใจของเราหม่นหมองนะคะ เราต้องทำใจของเราให้เบิกบานเสมอ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันของเรา ขอให้ทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆของโน้ตที่ฟังทุกข์พ้นทุกข์กันมาตลอด มีแต่ความสุข มีแต่ความเข้าใจ สิ่งที่โน้ตพูดมันจะเป็นเรื่องง่ายๆ คำง่ายๆ อาจจะเหมือนว่าโน้ตเอาชีวิตของตัวเองมาพูด แต่นั่นก็คือประสบการณ์ที่ทำให้โน้ตได้คิดได้เรียนรู้นะคะ ที่ผ่านมาในแต่ละวันในแต่ละช่วงของชีวิต แล้วโน้ตก็ดึงหลักดึงธรรม ดึงตัวเองให้อยู่ในจิตที่มีความสุข ให้มีจิตที่เบิกบาน ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆว่าการทำจิตตัวเองให้เบิกบานและมีความสุขและผ่องใสตลอดเวลานั้น มีค่าและมีประโยชน์ต่อเรามากนะคะ อย่าให้จิตของเราต้องจมปลักและหม่นหมองนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกวัน และขอให้ทุกคนโชคดีได้เจอคู่บุญบารมีกันนะคะ ส่วนใครที่เจอคู่เวรคู่กรรม ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะคะ ขอให้มีความสุขกันเร็วๆไวๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามทุกข์พ้นทุกข์ของโน้ตค่ะ